Spicy?
Oh, pet.
เดี๋ยวติ๊กจะเอา พริกไปย่างนะคะ ใส่ไปเลย ติ๊กต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ติ๊กทำ คืออาจจะไม่ perfect นะคะ แต่เห็นพริกเยอะๆอย่างนี้แล้วคิดถึงน้ำพริกหนุ่มนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะมี ข้อแนะนำอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อันนี้ขอย้ำนะคะว่าเป็นการทำครั้งแรกไม่ใช่ expert นะคะ เขาบอกให้ย่างไฟค่ะอันนี้ติ๊กก็ดูตาม YouTube นะคะ เนี่ยค่ะพริกก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ อันนี้คือพริกที่เผ็ดนะคะ อันนี้ไม่เผ็ด จะบอกเพื่อนๆว่ากลิ่นหอมมากกลิ่นพริกเผานะคะหอมมากๆเลยค่ะ อันนี้จะมาใส่จานพักไว้ หอมกับกระเทียมนะคะย่างไปนะคะ อันนี้หอมนะคะที่ผ่าครึ่งเพราะว่าอันนี้หอมเป็นหอมแขกมันจะลูกหนามากกลัวมันไม่สุกข้างใน กลัวมันไหม้ก่อน นี่ค่ะเดี๋ยวติ๊กจะลอกเปลือกออกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพริก ที่เรา ได้ เอาไปเผาแล้วนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะใส่เกลือลงไปนะคะ นะคะ เขาบอกว่าสูตร ดั้งเดิมเขาต้องใส่เกลือใช่ไหมคะ นะคะติ๊กจะใส่เกลือลงไป เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำปลานะคะ นิดนึง เนี่ยค่ะเสร็จแล้วค่ะน้ำพริกหนุ่มนะคะหน้าตาอาจจะไม่ค่อยดูดีมากนะคะ คือหน้าตาอาจจะไม่เหมือนบ้านเราเลยแต่ว่า นะคะอุปกรณ์อะไรที่เราหาได้หรือว่ามีอะไรที่เราหาได้นะคะ เราก็ใส่ เราก็ใช้ที่เราหาได้นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะไปจัดใส่จานนะคะเดี๋ยวจะไปเก็บผักในสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกับผักดูนะคะ นะคะ ข้าว เผ็ด
Pet.
Would you like to try? เดี๋ยวให้พี่เดฟลองนะ What do you think? Spicy?
Oh, pet.
<laughs> They have after kick, isn't it?
Mm.
<laughs> Yeah. อร่อยอ่ะ <laughs> กินแรกๆมันจะไม่เผ็ดนะคะ ค่ะ ติ๊กหวังว่านะคะเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ